ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมคุณยายผัดหมี่โคราชให้ทานนะคะโอ้โฮอันนี้ยายใส่พริกพริกไปแล้วใช่ไหมคะยายอ๋อยายตำใหม่ใช่ไหม
ก็ตำพริกก็หอมกระเทียมนี่แหละ
พริก อ๋อพริกหอมกระเทียมนะคะสำหรับผัดหมี่โคราชนะคะคุณผู้ชม
ที่ไม่เอาพริก ไม่เอาพริกแกงเหรอ
แล้วคุณ ยายก็ใส่เป็นหมูสามชั้นนะคะ โอ้โฮ หอมมากเลย
มีดับ
ยายใส่ซีอิ๊วดำ
สองหนึ่งเองนะ
คุณยายใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะคุณผู้ชม นี่ครัวของคุณยายนะคะจะเป็นครัวเปิดค่ะ คุณผู้ชมคะคุณยายผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แบบมีลูกค้านะคะอุ๊ยยายน่ากินมากเลยยายใส่ถั่วงอกด้วยยายเอามาไว้ตรงนี้เหรอกลัวไหม้ใช่ไหม
แต่ว่ามันใหม่
เมื่อกี้แบบมีลูกค้าโทรเข้ามานะคะก็เลยไปรับสายก่อน
ไม่ไป
มาถึงปุ๊บอ้าวคุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ๊ยยายน่ากินมาก
มันมีถั่วงอก เลยไปหา
ยายเผ็ดเปล่าเนี่ย ยายผัดไหม
เฮ็ดดอกมันก็แดงเฉยๆดอก
ยายเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะขว่ำมายายไว้ตรงนี้ อะ นี่ว้าว ไหนคุณยายลองชิมดู
ไม่ใช่มีวันละร้อย
ไม่ใช่จ้ะคนละคนละ
มีบ้านคำเดี๋ยวเขาปิด
ใช่ อ๋อยายใส่ถั่วงอก พอดีเลย
ไม่ไหมค่ะ ตำพริกตำป่นหอมป่นกระเทียมนี่แหละ
อืม
ผักถั่วขั่วหมู แล้วก็เจียวหอมกระเทียมกับหมูนี่แหละ ก็ใส่น้ำปรุงพก ปรุงเครื่อง
ยายตักกินเลยจ้า
ถ้วยนี้ถ้วย ถ้วยมือ